ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟัง อีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุมารอที่คลื่นนี้แล้ว ในช่วงนี้อาตมานำเรื่องโทษของกามมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง ในวันก่อนโยมก็ฟัง จาก มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนะมหาทุกขขันธสูตรนะญาติโยม ที่ติดตามรับฟังก็คงจะได้ฟังแล้วก็เข้าใจไปบ้างพอสมควรนะโยมนะ โทษของกามนะ วันนี้โยมก็มาฟังอีกโยมเรื่องโทษของกามเนี่ย ว่ากามมีโทษอย่างไรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรง แสดงทรงตำหนิเอาไว้ว่ากามมีโทษมาก กามมีโทษมากกามมีสุขน้อย กามมีโทษมากกามมีคุณน้อยหรือว่า สุขของกาม กามมีสุขน้อยแต่ว่ากามนะมีทุกข์มากนะที่จริงก็มีอยู่หลายสูตรมากเลยอาตมาก็จะ พยายามเลือกแล้วก็ทยอยนำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง แต่วันนี้โยมฟัง โทษของกามอีกนัยยะหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัส อยู่ใน ขุททกนิกาย อิติวุตกะนะว่าด้วย ผู้ประกอบด้วยกามไปสู่สงสารโยมสงสารนี่คือ การเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองโยม โยมก็ลองฟังดูนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบแล้วด้วยกามโยคะโยมกามโยคะคือ โยคะแปลว่าประกอบนะกามก็ได้แก่ กามคุณห้าโยมคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือว่า กามอารมณ์ทั้งหลายที่เป็นวัตถุกามก็ดีเป็นกิเลสกามก็ดี ที่เราได้มีได้เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะโยมนะกิเลสกามแล้วก็วัตถุกามโยมนะ บุคคลผู้ประกอบแล้วด้วยกามโยคะ ผู้ประกอบแล้วด้วยภวโยคะ เป็นผู้ยังต้องมาสู่ความเป็นอย่างนี้ คืออัตภาพแห่งมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอริยบุคคลผู้พรากแล้วจากกามโยคะ แต่ยังประกอบด้วยภวโยคะ เป็นพระอนาคามี ไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอริยบุคคลผู้พรากแล้วจากกามโยคะ พรากแล้วจากภวโยคะ เป็นพระอรหันตขีณาสพ ตรงนี้ก็หมายความว่าบุคคลที่ ยังมีความยินดีพอใจติดอกติดใจ กามคุณนะโยม กามคุณจะเป็นกามคุณของมนุษย์ หรือว่าจะเป็นกามคุณอันเป็นทิพย์ก็เรียกว่ากามคุณนะ ลาภยศสรรเสริญสุขทรัพย์สมบัติเรียกส่วนไรนาของมนุษย์ หรือว่าสมบัติอันเป็นทิพย์ของพวกทวยเทพเทวดาเนี่ยก็ชื่อว่ากามถ้าหากว่า ใครยังติดอกติดใจ มัวเมา ลุ่มหลงอยู่ในกามอารมณ์เหล่านั้น เขาก็จะ เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร คือเป็นผู้ที่จะต้องมาสู่ความเป็นอย่างนี้คือต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกในรอบใหม่โยม เมื่อมาเกิดอีก ก็ต้องทุกข์อีก อันนี้ก็เป็นโทษของกาม ที่ ว่า เป็นเหตุให้ เรายินดีนะโยม คือถ้าเรายินดีในกามเราก็ต้องมาเกิดในภพใหม่อีกเรียกว่ามาเกิดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ มาสู่ความเป็นอย่างนี้อีกดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเนี่ย ส่วนบุคคลผู้ อย่างเช่นพระอนาคามีบุคคลนะโยมท่านบอกว่า พระอนาคามีบุคคลนั้น ไม่ประกอบด้วยกามโยคะคือไม่ยินดีอะไรในกาม เป็นกามคุณของมนุษย์หรือว่ากามคุณอันเป็นทิพย์ของพวกเทวดาเนี่ย พระอนาคามีก็จะไม่มีความยินดีไม่อาลัย ไม่มีอุปทาน แต่ว่า ภวโยคะความยินดีในภพ ของท่านมีอยู่นะ ความยินดีในภพที่เป็น ประเภท สมาธิและก็วิปัสสนา สมาธิและวิปัสสนานั้นเป็นนามธรรม เป็นนามธรรมอย่างละเอียดนะโยมนะ ท่านยังละความยินดีในสมถะและวิปัสสนาไม่ได้นะ ความยินดีความมีฉันทราคะ ในสมถะและวิปัสสนาของพระอนาคามี ของท่านมีอยู่เนี่ย ท่านก็ยังต้องเกิดอยู่แต่ว่าการเกิดของท่านนั้น จะเกิดในพรหมโลกซึ่งไม่มีกามเลยโยม เกิดในพรหมโลกจะไม่มี กามอารมณ์นะคือว่า ไม่มี กามโยคะว่างั้นเถอะโยม ท่านก็จะไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกรอบใหม่ไม่ต้องมาแก่มาเจ็บมาตาย ในโลกของมนุษย์อีก ทำไมท่านจึงไม่มาเพราะท่านละ ความยินดีใน กามได้แล้ว ท่านก็จะนิพพานในพรหมโลกเลยพระอนาคามีบุคคลเนี่ย แต่หากว่าเป็นพระอรหันต์แล้วโยม พลากแล้วจากกามโยคะ ไม่ยินดีติดอกติดใจในกาม พลากแล้วจากภวโยคะคือไม่ยินดีติดอกติดใจใน สมถะหรือวิปัสสนานะ ท่านเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดณภพไหนๆ อันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบแล้วด้วยกาม สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบแล้วด้วยกามโยคะและภวโยคะ ย่อมไปสู่สงสารซึ่งมีปกติ ถึงความเกิดและความตายนี่โยม การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเพราะความยินดีในกามเนี่ย ก็ต้องเกิดบ่อยๆตายบ่อยๆพบแล้วพบเล่าพบน้อยพบใหญ่โยมทุกขาชาติปุณปุนังเนี่ย การเกิดบ่อยๆก็เป็นทุกข์ร่ำไป ทุกข์อะไรบ้างที่โยมได้ฟังมาในสูตรก่อนๆนะก็คงจะพอนึกออกนะโยมนะ ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องทิ้งซากศพไว้บ่อยๆต้องรับผิดชอบต้องบริหารมากมายอันนี้ก็เป็นเพราะ ความยินดีในกามหรือว่าความยินดีในภพ ย่อมไปสู่สงสารซึ่งมีปกติถึงความเกิดและความตาย ส่วนสัตว์เหล่าใดละ กามทั้งหลายได้เด็ดขาด ไม่ยินดีในกาม แต่ยังไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ คือว่าละกามได้แล้วแต่ว่ากิเลส อย่างละเอียดยังมีอยู่นะ ยังประกอบด้วยภวะโยคะ สัตว์เหล่านั้นบัณฑิตกล่าวว่าเป็นพระอนาคามีพระอนาคามีแปลว่าผู้ที่ไม่กลับมาสู่โลกของกามอีกแล้ว ส่วนสัตว์เหล่าใดตัดความสงสัยได้แล้วมีมานะและภพ มีมานะและมีภพใหม่สิ้นแล้วนะไม่มีมานะความถือตัว ไม่มีการเกิดอีกในภพใหม่โยมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ทั้งหลายแล้ว สัตว์เหล่านั้นแล ถึงฝั่งแล้วในโลก ถึงฝั่งในนี้คือว่า ฝั่งของพระนิพพานโยมก็มีพระอรหันต์นะ ก็จบโยมกามสูตร ที่อาตมานำสูตรนี้มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังก็ต้องการ ชี้ให้ญาติโยมเห็นถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงโทษของกามอีกนัยยะหนึ่งว่าบุคคลผู้ประกอบด้วยกาม ย่อมไปสู่สงสารคือต้องเวียนว่ายตายเกิด ในกามภูมิอีกต่อไปก็เรียกว่ายังไม่พ้นทุกข์นะ อันนี้ก็เป็นอีกนัยยะหนึ่งที่เป็นโทษของกามโยม ทีนี้โยมก็ฟังอีกสูตรหนึ่งนะโยมอยู่ในเล่มเดียวกันนี่แหละนะ เรื่องโทษของกามที่ เป็นทิพย์โทษของกามที่เป็นทิพย์โยม นะว่าแม้จะ ไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งมีอายุทิพย์วรรณะทิพย์สุขทิพย์ หรือว่ามีทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์มากมายโยมแต่ว่า ทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์หรืออายุทิพย์นั้นก็ เป็นสังขารโยม เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน เป็นของไม่ยั่งยืนความไม่แน่นอน ความไม่เที่ยงของ สังขารหรือสมบัติอันเป็นทิพย์หรือกามคุณอันเป็นทิพย์นั่นแหละเรียกว่า กามมีโทษโยมมีโทษเพราะ ความไม่เที่ยงของกามนี่ ญาติโยมได้ฟังเรื่อง อานิสงส์ของการให้ทานรักษาศีล ที่เขาเกิดในสวรรค์ หลายเรื่องนะที่อาตมานำมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง ในวันก่อนๆโน้นนะโยม ก็มากมายเหลือเกินโยมเทพบุตรเทพธิดา ที่กำลังเสวยสมบัติ อันเป็นทิพย์ได้รับความสุขทิพย์ อย่างเพียบพร้อมโยม แต่ว่า เทวดาเหล่านั้น สมบัติอันเป็นทิพย์เหล่านั้น ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้เหมือนกันนะไม่ใช่จะมีสุขอย่างเดียวนะ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างไร ให้โยมฟังดูในสูตรนี้นะ จว มานะสูตรโยมว่าด้วยเทวดาจุติ มีนิมิต5ประการ อยู่ในขุททกนิกายอิติวุตกะนะ เนี่ยโยมแม้จะ มีสมบัติอันเป็นทิพย์ แต่ก็ต้องตายเหมือนกันนะโยม ความตายจึงเป็นโทษของกามอย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาเป็นผู้จะต้องจุติ จากเทพนิกาย เมื่อนั้นนิมิต5ประการย่อมปรากฏ แก่เทวดานั้น คือดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้งหนึ่ง ผ้าย่อมเศร้าหมองหนึ่ง เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้หนึ่ง ผิวพรรณเศร้าหมองย่อมปรากฏที่กายหนึ่ง เทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตนหนึ่ง โอ้อันนี้ก็ เป็นสัญลักษณ์ ว่าเทพบุตรเทพธิดาหรือว่าเทวดา องค์นี้จะต้องตายอย่างแน่แล้วโยม <laughs> ต้องตายอย่างแน่แท้นะฮะ ถ้าหากว่ามีนิมิตนี้ปรากฏ มันก็ยังดีนะโยมนะเทวดานี้ เวลาจะตายมีนิมิตบอกให้รู้โยม <laughs> ถ้าถามว่าความตายเกิดขึ้นโดยมี นิมิตบอกให้รู้กับไม่มีนิมิตเลยนี่อันไหนจะดีโยม โยมว่าอันไหนดีนะ <laughs> ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะดีทั้งสองแง่นะ ถ้ามองในแง่ไม่ดีก็อาจจะไม่ดีทั้งสองแง่โยม <laughs> ถ้ามองแง่ไม่ดีก็อาจจะเกิดความกลัวโยมเพราะว่า รู้วันตายของตัวเองเกิดความกลัวขึ้นมาว่า เราจะตายแล้วเนาะเราจะตายแล้วเนาะเนี่ยเกิดความกลัวเพราะว่ารู้วันตายของตัวเองนะ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็ เมื่อรู้วันตาย ของตัวเองนั่นแหละ เมื่อรู้วันตายของตัวเองได้มันก็ดีเหมือนกันจะได้เตรียม ตัวถูกโยม เช่นเราจะตายอีก10วันเนี่ย ไอ้ช่วงวันนี้ไปถึง10วันก็ทำดี ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานั่งสมาธิ วิเคราะห์วิจัยธรรมะ ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะดีอย่างนี้นะ ถ้ามองในแง่ ไม่ดีก็กลัวใช่ไหมโยมมองในแง่ไม่ดี ก็กลัว นะถ้ามองในแง่ดีก็ การเตรียมตัว เตรียมใจได้ ส่วนถ้าไม่รู้วันตายล่ะโยม ไม่รู้วันตายเนี่ย ถ้ามองในแง่ดีจะดียังไงโยม นะถ้าไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนเนี่ย ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะมองว่า จะได้ไม่ต้องกลัว <laughs> จะได้ไม่ต้องกลัวจะได้ไม่ต้องพะวงนะจะได้ไม่ต้องสะดุ้งโยม พอมันจะตายก็ให้มันตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้มอง ในแง่ดีนะโยมนะแต่มองในแง่ไม่ดีคือว่า ถ้าไม่รู้วันตายเนี่ยเราก็เตรียมตัวไม่ถูกไม่รู้จะไปทำบาปทำกรรมก่อนตายหรือเปล่า ถ้าไปทำบาปทำกรรม แล้วความตายเข้ามาปุ๊บอย่างเงี้ย ก็อาจจะไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก อันนี้เรียกว่ามองในแง่ไม่ดีโยม มองในแง่ไม่ดีของความไม่รู้วันตายนะ ถ้ามองในแง่ ดีก็ไม่ต้องสะดุ้งโยมอันนี้โยมก็ พิจารณาดู ก็แล้วกันนะว่าการรู้วันตายกับการไม่รู้วันตายเนี่ยมองในแง่ดีดียังไง มองในแง่ไม่ดีไม่ดียังไง โยมก็อาจจะมีเหตุผลของโยมเองก็ได้นะ อันนี้เป็นเพียงแค่เหตุผลหนึ่งที่ เป็นความเห็นส่วนตัว ที่อาตมาบอกให้โยม รู้นะ ว่ามองในแง่ดีก็ได้มองในแง่ไม่ดีก็ได้ ที่ว่ารู้วันตายกับไม่รู้วันตายเนี่ย แต่ว่าตรงนี้โยมในสูตรนี้เนี่ย เทวดาก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาจะมีนิมิตบอกให้รู้เลย คือหนึ่งดอกไม้เหี่ยวแห้งก็หมายถึงว่าดอกไม้ทิพย์ ที่ประดับตกแต่งตามร่างกายของเขาหรือว่าประดับตกแต่งอยู่ตามปราสาททิพย์ของเขาน่ะมันก็จะเหี่ยวแห้งไป เป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าเจ้าของปราสาท เจ้าของวิมานนี้จะต้องจุติอย่างแน่แท้แล้ว ผ้าทิพย์ย่อมเศร้าหมองโยมเหมือนกับว่าไม่ได้ซักนะผ้าทิพย์ที่เขานุ่งเขาห่ม เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ โยมนะเหมือนคนทำงานหนัก เหมือนคนเดินตากแดดเลยนะโยมปกติเนี่ย พวกเทวดาเขาก็ไม่มีเหงื่ออยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นกายทิพย์ เหงื่อก็จะไม่ค่อยได้ออกไม่ค่อยไหลออกมา แต่ว่าพอใกล้จะตายเนี่ยอ้าวเหงื่อ ไหลซึมออกมาจากรักแร้นะเตรียมตัวได้โยม <laughs> ต่อมาก็ได้สี่ผิวพรรณเศร้าหมองโยม เหมือนคนไม่ได้อาบน้ำเหมือนคนไม่ได้ทำความสะอาดในโลกมนุษย์นะ ผิวพรรณเป็นทิพย์ของเทวดาก็เศร้าหมอง แล้วก็ เทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพอาสน์ ของตนคือตัวเองนั่งอยู่ใน อาสนะ รู้สึกว่า มีจิตใจ กระวนกระวายนะ ไม่อยากจะนั่งบนอาสนะ คล้ายๆลุกขึ้นแล้วก็เดินแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็ลุกอะไรอย่างเนี้ย ไม่ยินดีในทิพยอาสน์ นี่แหละโยม แม้จะเกิดใน สวรรค์ มีทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ แต่ว่า ทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์มันก็เป็นกามแล้วก็ไม่เที่ยงนะไม่แน่นอนเป็นโทษเหมือนกันโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวดาทั้งหลายทราบว่าเทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพนิกาย ย่อมพลอยยินดีกับเทพบุตรนั้นด้วยถ้อยคำสามอย่างว่าแน่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจาก เทวโลกนี้ ไปสู่สุคติหนึ่ง ครั้นไปสู่สุคติแล้วขอจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้วหนึ่ง ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้วขอเป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดีหนึ่ง เป็นคำอวยพร ของ พวกเทวดาทั้งหลายมาอวยพรให้ เพื่อนเทวดาที่กำลังจะตายเนี่ยนะ อวยพรสามอย่างโยม เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นส่วน แห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย อะไรเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว อันหนึ่งอะไรเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลายพระเจ้าค่ะ ที่เขามาอวยพรเทวดานะโยมว่า ให้ไปสู่สุคติ ให้ได้ลาภแล้วก็ตั้งอยู่ด้วยดีเนี่ยมันคืออะไรความหมายของเทวดาเนี่ยเขาหมายถึงอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเป็นมนุษย์แลเป็นส่วนแห่งการ ไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย ซึ่งเทวดา เกิดเป็นมนุษย์แล้วย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วนี้แลเป็นส่วนแห่งลาภ ที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว ก็ศรัทธาของเทวดานั้นแลเป็นคุณชาติตั้งลง มีมูลเกิดแล้วประดิษฐานมั่นคง อันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกพึงนำไปไม่ได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้แลเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย โอ้โยมเนาะ ตกลงว่าที่เขาอวยพรให้เทวดาได้ลาภสามอย่างคือให้ไปเกิดเป็นมนุษย์โยมเป็นสุคติของเทวดา สองเมื่อไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ให้ได้ลาภ ลาภอันประเสริฐของเทวดาที่มาเกิดเป็นมนุษย์คือได้ศรัทธาโยม ได้ศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็คุณ ที่สามนะลาภข้อที่สามของ ลาภที่สามของเทวดาคือว่า มีความมั่นคง มีความมั่นคง ในคำสอน ของพระพุทธเจ้า โดยที่ คนอื่นมาทำลายศรัทธาไม่ได้นะโยมนะ หนึ่งได้เป็นมนุษย์ สองได้ศรัทธาในพระธรรมวินัย สาม ศรัทธานี้อย่าได้หวั่นไหวอย่าได้คลอนแคลนโยมอันนี้เป็นลาภที่เทวดาเขาอยากจะได้นะ พระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสว่า เมื่อใดเทวดาต้องจุติจากเทพนิกายเพราะความสิ้นอายุเมื่อนั้นเสียงสามอย่างของเทวดาทั้งหลาย ผู้พลอยยินดีย่อมเปล่งออกไปว่าแน่ท่านผู้เจริญ ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้วจงถึงสุคติจงถึงความเป็นสหายแห่งมนุษย์ทั้งหลายเถิด ท่านเป็นมนุษย์แล้วจงได้ศรัทธาอย่างยิ่งในพระสัทธรรม ศรัทธาของท่านนั้นพึงเป็นกุณชาติตั้งลงมั่นมีมูลเกิดแล้วมั่นคงในพระสัทธรรม ที่พระตถาคตประกาศดีแล้วอันใครๆพึงนำไปมิได้ตลอดชีพ ท่านจงละกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริต และอย่ากระทำอกุศลกรรมอย่างอื่นที่ประกอบด้วยโทษ กระทำกุศลด้วยกายด้วยวาจาให้มาก กระทำกุศลด้วยใจหาประมาณมิได้ หาอุปธิมิได้ แต่นั้นท่านจงกระทำบุญ อันให้เกิดสมบัติ นั้นให้มาก ด้วยทานแล้วยังสัตว์แม้เหล่าอื่นให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรม ในพรหมจรรย์ เมื่อใดเทวดาพึงรู้แจ้งซึ่งเทวดาผู้จะจุติ เมื่อนั้นย่อมพลอยยินดีด้วยความอนุเคราะห์นี้ว่าแน่เทวดาท่านจงมาบ่อยๆโอ้โยมเนาะ จบนะโยมจวะมานะสูตรที่8อันนี้ ตรงนี้อาตมาต้องการให้ญาติโยมได้เห็นนะโยมว่า คือจุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ย ต้องการให้ญาติโยม มองเห็นภาพความไม่เที่ยงของ ภาพในสวรรค์โยม คือสมบัติอันเป็นทิพย์ ในสวรรค์เนี่ยที่ญาติโยมได้ฟังมาตั้งแต่ตอนต้นๆนะเรื่องของเทพบุตรเทพธิดาที่อาตมานำมาอ่านให้โยมฟัง แม้จะเกิดเป็น เทวดาเป็นนางฟ้ามีสมบัติอันเป็นทิพย์เนี่ยแต่เมื่อถึงคราวถึงวาระ ของอายุไขโยมที่ต้องหมดกรรมหมดอายุไข ก็ต้องตายโยมก็ต้องตายจาก สวรรค์ตายจากความเป็นเทวดา นะ ดังนั้นสวรรค์ เทวดาหรือสมบัติอันเป็นทิพย์เนี่ยก็ไม่เที่ยงโยม ไม่ต้องการให้พวกเรายินดีนะเพราะว่า ความไม่เที่ยงของสวรรค์นั้นก็เป็นโทษอย่างหนึ่งของสวรรค์โยมส่วนเรื่องการที่เขาอวยพรให้ มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีได้ศรัทธาในพระรัตนตรัย มีความ มั่นคง ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ญาติโยมฟังมา เข้าใจดีพอสมควรแล้วแต่ว่าสูตรนี้อาตมาต้องการให้ ญาติโยมได้มองเห็นโทษนะว่าแม้สวรรค์ก็มีโทษโยมไม่ต้องไปยินดีที่จะ ไปเกิดนะให้ยินดีพระนิพพาน จะดีที่สุดโยม เดี๋ยวยังไงญาติโยมมาฟังต่ออีกเล็กน้อยนะในวันต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร